มาแล้วนะครับกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เราก็มาแอบดูนะครับว่าเขาทำอะไรนะครับ วันนี้ก็คุณพ่อทำอะไรก็เราก็มาสอบถามกันนะครับ ว่าอันนี้มันคืออะไรนะครับ อันนี้คือหยังพ่อนี่
คือประตูเลื่อน
ประตูเลื่อนบ่ประตูเลื่อน
ประตูไม้ไผ่ ประตูไม้ไผ่ ประตูเลื่อนให้หนูนา ให้พี่หนูนา
นี่ก็คือประตูเลื่อนหน้าบ้านนะครับ ตรงที่จอดรถพี่นานะครับ ที่ขั้นของพี่โนนะครับ ว่าจะเอาอยู่ไม่อยู่นะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือแบบนะครับ แบบที่พี่นาส่งมาให้ผมนะครับ ให้ผมดูของเมื่อคืนนะครับ ว่าอันนี้ก็เป็นประตูเลื่อนนะครับ ไม้ไผ่นะครับ วันนี้ก็คุณพ่อนะครับ จัดให้พี่นานะครับ หนึ่งบานแล้วนะครับ ประตูเลื่อนนะครับ วันนี้ก็ตั้งแต่เช้านะครับ มันไม่ง่ายเลยนะครับ ทำประตูเลื่อนนะครับ
ใช่อันผ้า
อันนี้ก็ความยาวนะครับ 3 เมตร 60 นะครับ ความยาวนะครับ ความกว้างเท่าไหร่พ่อนี่ เมตร 20 บ่ ความกว้างนะครับ จากตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เมตร 20 นะครับ แต่ความยาวนะครับ 360 นะครับ
รุ่นพี่มันเหมาะอ่ะ
นี่นะครับ
พี่ดู
ถ้าพี่โนชนอันนี้ล้มนะครับ ข้างหลังบ้านก็เอาไม่อยู่แล้วครับผม อันนี้หนักนะครับ หนัก ยกไปคนเดียวไม่ไหวนะครับ ตรงนี้ก็จะเอาตะปูนะครับ ไม่ตะปูก็น็อตนะครับ มายึดนะครับ
เดี๋ยว
เราก็จะผ่าไม้ไผ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ผ่าครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประตูเลื่อนนะครับ พี่นาก็อยากได้แบบนี้นะครับ ลุงสีก็เลยจัดให้พี่นาแบบนี้เลยครับ เราก็ ต้องรอดูนะครับที่หน้าบ้านนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ต้องรอชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ